เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันก็มือเข้าด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด กับส่งพลังอย่างมากไม่มีสีเด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน ถ้าเธอได้เห็นก็คงใจเต้นนั่นคงเป็นเพราะแปลกใจ ที่เขาคนนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างต่างกันนั้นแสนจะง่าย หน้าตาอะไรไม่ซ้ำเขานั้นก็ทำได้ตั้งมากมายเป็นเบนเทน เขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจสู้พวกอาธรรมและปราบสัตว์ประหลาด ไม่เคยจะกลัวและทนทานเกินคน ก็เขามีพลาดยอดนักพิฆาตช่วยเราให้พ้น เบนเทน ตรา อัลติเมทเจ็ตเลย